เพื่อนๆวันนี้จะพามาซ่อมแอม NAKOYA เจ็ดพันห้าร้อย วัตต์นะครับ อันนี้ผมอ่านตามคำเขียนของเครื่องนะครับเพื่อนๆยี่ห้อก็ NAKOYA ลูกค้าบอกว่าไปขับปากสิบแปดนะครับ มาดูกันนะครับ มันขับปากสิบแปดแล้วมันจะเป็นยังไง เครื่องมันใหญ่ขนาดไหน ข้างในมันถึงขับปากสิบแปดได้ อันนี้คือลูกค้าแจ้งมาบอกเอาไปขับปากสิบแปด พูดถึงมันก็ขับกันได้หมดนะครับ แต่จะออกไม่ออกจะอิ่มไม่อิ่มก็ต้องดูกันนะครับ มาดูเครื่องข้างในกันนะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆช่างหรือเพื่อนๆที่เล่นเครื่องเสียงอยู่เห็นเครื่องข้างในแล้วอย่าหัวเราะนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย วัตต์ เดี๋ยวจะมาเช็คดูว่ามันเสียอะไร โอ้โห อันนี้หม้อแปลงครับ วัตต์มันจะมากจะน้อยก็ต้องอยู่กับแรงจ่ายไฟนะครับ หม้อแปลงใหญ่ก็วัตต์สูงด้วย อันนี้วัตต์ตามจริงนะครับ เพื่อนๆ วัตต์ตามจริงก็เต็มที่ก็ข้างละ ไม่เกินห้าสิบวัตต์นะ วัตต์ตามจริงนะ ที่สี่โอห์ม เดี๋ยวมาเช็คดูว่าเสียอะไร